สวัสดีครับ ป๊อปจากตงฉิน Channel นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะเอาตัวผมไปแทนเป็นบุคคลที่หนึ่ง แล้วเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่ไปฟังกันเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วย และก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องตงฉินด้วยนะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องก็มีอยู่ว่า ผมมาทำงานอยู่ในเต็นท์รถมือสองเต็นท์หนึ่งครับ แล้วไอ้เต็นท์รถมือสองเนี่ย เราก็จะมีการซื้อเข้าขายออกใช่ไหม ซื้อเข้าก็ได้ค่าคอม ขายออกก็ได้ค่าคอม บางวันเนี่ยเราก็จะยุ่งมากกับการที่แบบว่ามีลูกค้ามาซื้อรถกับลูกค้ามาขายรถเนี่ย วันหนึ่งหมุนเวียนกันหลายคัน บางวันเนี่ยเป็นสิบคันเลยก็มี แต่ก็ไม่ใช่ทุกวันที่จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็มีบางวันที่พวกเราเงียบแบบตลาดวายอะนั่งเฉยๆไม่ทำอะไร นั่งดูหนังนั่งเล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งครับที่วันนั้นน่ะเป็นวันที่ยุ่งมากๆ คือผมมีเคสซื้อรถประมาณสี่คัน แล้วก็เคสขายรถออกเนี่ยอีกสามคัน ทีมของผมก็จะมีสี่คน มีเฮียเจ้าของเต็นท์ มีพี่ที่ทำงานอยู่ในเต็นท์อีกสองคน แล้วก็มีผม เราก็จะแบ่งทีมกันครับ หนึ่งคน standby ปล่อยรถ ส่วนเคสการดูรถเนี่ยครับ เราก็จะต่อรองราคา อ่า ของตัวรถกันผ่านทางโทรศัพท์หรือทาง message อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะไปดูตัวรถจริงๆ แล้วก็ประเมินราคารถจากสภาพที่ อ่า อาจจะมีลูกค้าไม่ ไม่ยอมบอกสภาพมาบ้างว่าเคยชนเคยเฉี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะไปดูหน้ารถแล้วก็ไปต่อรองราคาเอาหน้ารถ ตั้งแต่เก้าโมงเนี่ย ตั้งแต่เก้าโมงของวันนั้น พี่คนหนึ่งก็จะอยู่ที่เต็นท์เว้ย แล้วก็เราอีกสามคนจะไปดูเคสที่ซื้อรถเข้า แล้วไอ้เคสที่ซื้อรถเข้าสี่คันเนี่ย วันนั้นน่ะ มันอยู่กันคนละมุมเมืองของกรุงเทพเลยเว้ย หนึ่งเคสอยู่พระรามสอง หนึ่งเคสอยู่รังสิต หนึ่งเคสอยู่พุทธมณฑล และเคสสุดท้ายเนี่ยก็อยู่แถวปิ่นเกล้า แต่แต่ละเคสเนี่ยเขานัดเวลาเอาตามที่เขาสะดวกเนาะ เราก็ไม่ได้แบบว่าวนไปที่นี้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  ไม่ได้แบบว่าไปตามทางแล้วผ่านคนนี้แล้วซื้อคนเนี้ย คือเราต้องอ้อมไปเอาไปหาคนที่หนึ่งก่อน และสมมุติไปหาคนที่หนึ่งที่พระรามสอง เราอาจจะต้องขับกลับจากพระรามสองเนี่ยไปรังสิตแล้วค่อยไป อ่าพุทธมณฑลแล้วค่อยมาปิ่นเกล้าอะไรอย่างนี้ แล้วเต็นท์ของผมอะอยู่รามอินทราครับ ก็คือขับรถกันสนุกมากเลยวันนั้น ไอ้สามเคสแรกเนี่ยครับก็ผ่านไปได้ด้วยดี คือเราได้รถสภาพที่ดีแล้วก็จบตรงนั้นในราคาที่พอใจ ตอนเนี้ยก็เหลือเคสที่ปิ่นเกล้าที่เดียวแล้ว พอทุกคนกลับมารวมตัวที่ อ่า เต็นท์ที่รามอินทราเนี่ย เราก็แค่นั่งรอเวลาครับที่จะไปซื้อรถที่เคสปิ่นเกล้า พอใกล้ถึงเวลานัดหมายเราบวกลบเวลาเดินทางแล้วเนี่ย เราก็ออกจากเต็นท์ที่รามอินทราไปมุ่งตรงไปยังปิ่นเกล้า ตัวลูกค้าเนี่ยนัดเราที่คอนโดของลูกค้าเองครับ พอเราไปถึงคอนโดเราก็โทรหาลูกค้า ลูกค้าก็บอกว่าเออเดี๋ยวไปเจอกันที่ลานจอดรถข้างสวนของคอนโด เราก็ถามทางจากยามนะครับที่อยู่ที่ตึกแล้วก็ ไปถึงสวนที่นัดหมาย เราถึงที่หมายประมาณแบบทุ่มสิบนาทีอะไรประมาณนี้คือเราไปเลทนิดหน่อย แต่ว่าตัวลูกค้าเนี่ย เอารถไปล้างก่อนที่จะมาให้เราดู เขาก็เลยมาช้ากว่าเราประมาณสิบนาที เราสี่คนก็ไม่ได้มีอะไรทำครับ ก็คือนั่งอยู่บนรถแล้วก็คุยเรื่องงานพรุ่งนี้เช้าว่ามีงานอะไรบ้าง มีเคสไหนที่เราต้อง อ่า เร่งทำหรือเปล่า แล้วไม่นานครับลูกค้าก็ มาถึงที่จอดรถ พอเราเจอหน้าลูกค้าเนี่ยเราก็จัดการครับ อ่า ดูตั้งแต่หัวยันท้ายของรถเลยว่า รถเนี่ยเคยผ่านการเฉี่ยวชน อ่า ผ่านการเปลี่ยนอะไหล่ เปลี่ยน เปลี่ยนซ่อมอะไรมาหรือเปล่า เราสี่คนก็รุมดูรถคันนี้ครับ แล้วปรากฏว่ารถคันนี้เคยมีการชนมาบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง แล้ว เราต้อง คือถ้าเอามาสภาพเนี้ย เวลาเราขายอะ ราคามันก็จะตกใช่ไหม เราก็จะซื้อราคาที่ อ่า เท่ากับรถสภาพสวยไม่ได้ เราก็ยืนคุยต่อรองกับ อ่า เจ้าของรถ คือราคาที่เราคุยกันทางโทรศัพท์ตอนแรกเนี่ย เราให้ไปประมาณ สี่แสนห้าหมื่น คือ สี่แสนห้าหมื่น สำหรับรุ่น รุ่นนี้ รถปีนี้ แล้วก็สภาพดีเยี่ยม แต่ว่าตัวรถของลูกค้าเนี่ย มีผ่านการเฉี่ยวชนมา อ่า เครื่องรถยนต์เนี่ยมีปัญหา ที่กำลังจะเกิดขึ้น คือเครื่องมันยังไม่ได้พังแหละ แต่ ด้วยประสบการณ์ของเราอะ ไอ้ปัญหาแบบเนี้ย มันซ่อมไม่ได้ มันซ่อมยังไงก็ซ่อมไม่จบ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนเครื่อง ซึ่งค่าเปลี่ยนเครื่องมันก็แพงแหละ เราก็เลยต่อรองกับลูกค้าว่า เอ้ย สี่แสนห้าหมื่น เรา ให้ไม่ได้จริงๆ ด้วยสภาพรถอย่างอะไรอย่างเงี้ย เราขอซื้อที่ สี่แสนถ้วน ลูกค้าก็ ยืนคิดไปแป๊บเดียวครับ แล้วเขาก็ตกลง ซึ่ง ถามว่าดีไหม มันดีมากเลยเว้ย คือเราได้รถในราคาที่ โอเค คือเราเผื่อค่าซ่อมไว้แล้ว แต่มันแปลกตรงที่ว่า เฮ้ย ทำไมลูกค้ามันตอบแบบปุบปับจังวะ คือตัดสินใจแบบปุบปับจังวะ ปกติอะการที่เราไปซื้อรถ การที่ต่อรองราคาเรื่องรถอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีแบบลูกยื้อลูกยันนิดๆหน่อยๆแบบขอเจอกันครึ่งทางหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่วันนั้นมันเป็นการตัดสินใจที่แบบเร็วมาก ผ่านไปไม่ถึงนาทีคือเราซื้อรถนู่นนี่นั่นเสร็จหมดแล้ว อ่ะ พอตกลงเรื่องราคาเสร็จปุ๊บเราก็ทำเอกสารครับ แล้วก็แยกย้าย พี่สองคนที่มาเนี่ยก็ขับรถคันที่เราขับมาเนี่ยไป ส่วนผมกับเฮียเจ้าของเต็นท์เนี่ยก็ขับรถคันใหม่ที่เราซื้อมา ระหว่างทางขับกลับผมก็มีการคุยกับเฮียบ้างว่าเออรถคันนี้มันต้องทำอะไรบ้างนะ อ่า ต้องไปแต่งยังไงต้องไปซ่อมอะไรยังไง เพื่อที่จะให้มันขายออก แล้วก็ต้องตั้ง ตั้งขายราคาไหน ก็นั่งคุยกันสัพเพเหระตามทางไปครับ แต่ผมอะรู้สึกแปลกๆ ตอนที่นั่งอยู่ในรถว่าบรรยากาศในรถมันดูอึดอัด มันดูแบบอับๆ แปลกๆ แต่ผมก็เลยถามเฮียเข้าไปว่า เออ เฮีย รู้สึกแบบที่ผมรู้สึกหรือเปล่า เฮียก็พยักหน้าบอกว่า เออ ใช่ๆๆ เฮียก็บอกว่า เออ อาจจะต้องมีล้างตู้แอร์เพิ่มอะไรเพิ่ม ผมก็แบบว่า เอ้ย มันไม่ใช่เหรอเฮีย บรรยากาศแบบนี้มัน มันไม่น่าจะมาจากตู้แอร์ พวกเราก็เลยลอง อ่า ปรับแอร์ ลองทดลองกับตัวแอร์ครับ ว่าดูว่ามีปัญหามีกลิ่นอับมีอะไรหรือเปล่า แต่พอเราเริ่มแบบลองนั่นลองนี่จริงๆแล้วอะ ตัวแอร์ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ แต่บรรยากาศอึดอัด บรรยากาศอับๆอะ มันก็ยังอยู่เว้ย ผมก็แบบ อ่ะ ช่างมันไว้พรุ่งนี้เช้าดีกว่า คือรีบกลับบ้านกลับช่องกันไปนอนก่อนดีกว่า อ่ะ ผมก็ขับต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วอยู่ดีๆอ่ะ คือตัวผมมาเหยียบคันเร่งอยู่ คือทางผมอะขึ้นทางด่วนมาแล้วทางมันโล่ง ผมก็เหยียบคันเร่งแช่ไว้ครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่อยู่ดีๆอ่ะ ตัวแป้นเบรกมันจมลงไปเว้ย แล้วทำให้รถแบบมันกระชากอ่ะ แบบอึดอย่างเงี้ย มันจมแล้วมันก็ผ่อน มันจมแล้วมันก็ผ่อนอยู่อย่างเงี้ย ผมก็เริ่มตกใจแล้ว ผมก็แบบ เฮ้ย เป็นที่ระบบเบรก เอ บี เอส มันหรือเปล่า เป็นที่ตัวปั๊มเบรกมีปัญหาหรือเปล่า เราเลยชิดซ้ายแล้วก็ไปจอดที่ไหล่ทาง ผมกับเฮียก็แบบส่องไฟฉายไปที่เบรก นั่งเช็คนู่นเช็คนี่ แต่ก็ไม่ ไม่มีอะไรอ่ะ มัน มันไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะ พวกเราก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะ เดี๋ยวเราขับไปช้าๆแล้วกัน เผื่อว่ามันมีเหตุฉุกละหุกอะไรเราจะได้หยุดรถทัน ผมก็ออกรถจาก อ่า ไหล่ทางนั้นครับ แล้วขับไปเรื่อยขับไปช้าๆเลยนะ ขับไปได้ประมาณ สามถึงสี่ กิโลครับ ตอนเนี้ย รถมันโอเคละ สามถึงสี่ กิโลที่ขับมาคือรถโอเคมากๆเลยเว้ย แต่อยู่ดีๆอ่ะ รถมันสั่น แบบสั่นแบบกึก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  คือเราสันนิษฐานว่า เอ้ย ตัวลูกสูบ ตัววาล์วอะไรเงี้ย มันมีปัญหาหรือเปล่าที่ อ่า ปั๊มน้ำมันมาไม่พอจนมีการเครื่องสะดุดอะไรอย่างนี้ ก็เป็นอีกครั้งครับที่เราจอดไหลทางแล้วก็เช็คเครื่อง ไอตอนเช็คเนี่ยเราก็เช็คอะไรมากไม่ได้เพราะเครื่องมันยังร้อนอยู่เนาะ แต่พอเราจอดอะแล้วสตาร์ทดับสตาร์ทดับไปไปมาๆเว้ย รถมันก็ดูไม่มีปัญหาอะไร ก็เลยอะขับกันออกมา พอขับมาได้อีกสักพักครับ อีก อ่า อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเนี่ยจะถึงเต็นท์ละ ผมกับเฮียเนี่ยอยู่ดีๆก็รู้สึกแบบหนาววาบขึ้นมาหันหน้ามามองกันโดยที่ไม่ได้นัด โดยที่ไม่ได้นัดหมาย แล้วก็มองตากันอะเหมือนว่ารู้ รู้กันว่าแต่ละคนเจออะไร จังหวะนั้นน่ะผมไม่สนใจแล้วว่ารถจะมีปัญหาหรือเปล่า ผมรีบขับจากตรงนั้นน่ะไปที่เต็นท์ทันทีเลยเว้ย ก็คือถึงเต็นท์ภายใน หนึ่งถึงสอง นาทีเนี่ยแหละ ก็อ่ะพอถึงเต็นท์เสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้คุยอะไรกัน แล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เช้าวันต่อมาครับ ผมพอไปถึงที่เต็นท์เนี่ยผมก็เห็นในรถคันเมื่อวานที่ซื้อมาจาก อ่า ที่คอนโดที่ปิ่นเกล้าเนาะ แต่ตอนที่ผมเดินไปที่รถอ่ะ ผมกลับเห็นครับว่ามีเงาคนน่ะนั่งอยู่ในรถ ผมก็แบบเอะใจว่า เอ้ย ใครมันไปนั่งอยู่ในรถวะ ผมก็รีบวิ่ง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 ไปที่รถเว้ย แต่พอไปถึงที่รถอะ ก็ไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้นเลยเว้ย ก็เลยแบบ เอ้ย ตาฝาดแหละ คือตอนนั้นนะผมไปถึงประมาณแบบหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะยังไม่ได้ตื่นแบบเต็มที่อะไรก็ว่าไป ก็เลยปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแล้วก็ไปจัดการธุระของผม ประมาณ เก้าโมงครึ่ง สิบโมงครับ อ่า คนอื่นๆก็ทยอยกันมาที่เต็นท์ ผมก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเนี่ยให้พี่ ให้พี่อีกสองคนที่ขับรถอีกคันหนึ่งกลับมา พี่อีกสองคนก็แบบ เอ้ย มันเกิดอะไรวะ ก็เลยเราสามคนก็เลยไปรุมดูที่รถคันนี้ว่า ตัวรถมันมีปัญหาอะไรจริงๆหรือเปล่า แต่พอดูไปดูมามันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นครับ คือรถปกติทุกอย่าง ยกเว้นว่าไอ้ปัญหาที่เราคุยกับเจ้าของรถหน้า หน้ารถเมื่อคืนน่ะ แล้วเฮียก็มาถึงเต็นท์ครับ เฮียก็ลงจากรถเฮียมาด้วยสีหน้าซีดๆ แล้วก็แบบมองหน้าพวกผม แล้วก็เรียกพวกผมเข้าไปนั่งในออฟฟิศ พอพวกผมเข้าไปนั่งในออฟฟิศเสร็จปุ๊บ เฮียก็ หันหน้ามามองผมแล้วก็ถามผมว่า มึงจำได้ไหมว่าเมื่อคืนน่ะเกิดอะไรขึ้น ผมก็แบบจำได้ดิเฮียแม่งโคตรน่ากลัวเลยว่ะ คือ ทั้งรู้สึกหนาวรู้สึกนู่นนี่นั่นรถพังรถเป็นหาอะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะเต็มไปหมด คือเมื่อวานเป็นการขับรถที่ ระทึกมากๆ เฮียก็เงียบไปครับ ผมก็เล่าเรื่องเมื่อเช้าให้เฮียฟัง เฮียก็ขนลุกซู่เลยเว้ย อีกสองคนก็นั่งเงียบคือแบบไม่รู้จะพูดอะไร แล้วอยู่ดีๆครับเฮียก็ตัดสินใจว่า เฮียจะโทรไปหาเจ้าของรถที่เราซื้อรถมาเมื่อคืนน่ะ แล้วถามสิ่งที่คาใจไว้ให้หมดเลยว่า มันมันยังไงกันแน่รถคันเนี้ย คือมันมันแปลกตั้งแต่เจ้าของเนี่ยยอมขายรถในราคาที่ ไม่ต่อรองอะ เฮียก็ต่อสายไปหาเจ้าของรถเมื่อคืนน่ะ คือเฮียก็โทรไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เริ่มถาม แต่พอเฮียเขาอะถามคำถามแบบเนี้ย ไอ้เจ้าของรถก็ไม่อยากตอบอึกๆอักๆจนเฮียต้องแบบการันตีกับเขาว่าเออผมไม่ได้โทรมาถามเพื่อที่จะคืนรถคุณ ผมโทรมาถามเพื่อที่จะ อ่าตอบคำถามในใจของผม เขาก็เลยยอมเล่ามา เรื่องมีอยู่ว่าไอ้รถคันนี้ครับ ตอนที่มาอยู่ในมือของเขาอะประมาณหนึ่งเดือนก่อนเนี่ย เขาก็แบบเป็นรถคันแรกของเขาอะ เขาก็เห่อมากเว้ย พาไปขับนู่นนี่นั่น แต่เขาบอกว่า หลายๆครั้งที่เขาขับรถคันนี้ เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวภายในรถ แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันก็หนักเข้าหนักเข้าหนักเข้า จนมีอยู่คืนนึงครับ ที่เขาขับรถอยู่ในตอนกลางคืนกำลังจะกลับบ้าน เขามองกระจกมองหลังแล้วเห็นว่า มีผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษาเปื้อนเลือดแบบอาบเลือดทั้งตัวเลยนะ นั่งอยู่ตรงเบาะหลัง เขาก็ตกใจมากเลยเว้ยแบบตกใจจนแบบสติเกือบหลุดอะแล้วรถเกือบไปชนรถคันอื่น แต่พอเขาตั้งแต่พอเขาตั้งสติได้อีกทีนึงแล้วเขามองไปทางกระจกหลังก็ ไม่เห็นใครนั่งอยู่แล้วเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยเขาตาฝาดไปแหละอย่างนั้นอย่างนี้ เขาก็ขับรถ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 ไปเรื่อยๆครับ แล้วจู่ๆอ่ะ เขาก็รู้สึกว่ามีลมเย็นๆน่ะ พัดผ่านช่องคอเขาตรงเนี้ย แล้วมีเสียงเสียงหนึ่งอ่ะ กระซิบว่า มึงชนกูทำไม พอเจ้าของรถนะครับเล่ามาถึงตรงเนี้ย พวกผมอะขนลุกซู่เลยเว้ย แล้วต่างคนต่างหันไปมองที่รถคันนั้นเว้ย พอผมหันไปมองรถคันนี้เสร็จปุ๊บอะผมกลับเห็นเงา เหมือนกับเงาที่ผมเห็นเมื่อเช้าอะ นั่งอยู่ในรถ ผมก็ช็อกไปแป๊บหนึ่งเว้ย แล้วก็หันไปหาอีกสามคนที่เหลือ พอผมหันไปหาอีกสามคนที่เหลือ ทุกคนแบบหน้าซีดแบบตาค้างกันหมดเลยเว้ย ผมก็แบบ เห็นกันไหมครับ ทุกคนก็พยักหน้า แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบลงเว้ย คือไม่มีใครกล้าหายใจอะ แล้วจู่ๆอ่ะ ไอ้โทรศัพท์ที่ผมโทรคุยกับไอ้เจ้าของรถคนเก่าเนี่ย มันก็มีเสียงดังขึ้นมา แต่มันไม่ใช่เสียงของเจ้าของรถ มันเป็นเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า มึงชนกูทำไม แค่นั้นแหละครับ เฮียผมกดปิดวางสายปุ๊บ อื้อหือ วุ่นวายอลหม่านกันมากเลย เฮียเลยไปติดต่อพรรคพวกแล้วสืบค้นประวัติรถคันนี้ ประวัติรถคันนี้มีอยู่ว่า รถคันนี้มันไม่ใช่รถมือสอง มันเป็นรถมือที่สามมือที่สี่แล้ว คือเจ้าของที่เราไปซื้อมาเมื่อคืนน่ะ ไม่ใช่เจ้าของมือแรก แต่ไอ้เจ้าของมือแรกเนี่ย เป็นวัยรุ่นที่แบบเฮลเฮลหน่อย กินเหล้ายาปลาปิ้ง แล้วขับรถในขณะที่มีแอลกอฮอล์อยู่ในร่างกาย แล้วไอ้คืนนั้นน่ะ มันก็ขับรถคันนี้ไปชนนักศึกษาดับคาที่คนหนึ่ง ที่มหาลัยแห่งหนึ่ง แต่หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ พวกผมก็เอารถคันนี้ไปทำบุญ ไปพรมน้ำมนต์นู่นนี่นั่นตามความเชื่อแหละครับ แล้วก็ขายรถคันนี้ออกไปในราคาทุนเลย หลังจากนั้นผมก็มีความหวาดระแวงในการซื้อรถแบบโดยที่ไม่ได้เช็คประวัติมันก่อน เรื่องมันก็จะประมาณนี้แหละครับ อ่า ถ้าชอบถ้าใช่ผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ ถ้าใครมีเรื่องอะไรอยากจะแนะนำให้ผมไปอ่านแล้วมาเล่าในสไตล์ของผมเนี่ย เชิญคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ และก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องตงฉิน พร้อมกับกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ